สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูพล่าเนื้อมะเขือเปราะครับ เป็นเมนูที่เรานำเนื้อสันคอนะครับ มาย่างให้หอมเลยนะครับ เฉพาะแค่เนื้อย่างอย่างเดียวก็อร่อยแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะเอามายำมาพล่ากับมะเขือเปราะนะครับ ที่มีความกรอบนะครับ แล้วก็น้ำพล่าน้ำยำในแซ่บๆเลยนะครับ ใส่สมุนไพรหลายๆอย่างนะครับ ทั้งตะไคร้ใบมะกรูดใบสะระแหน่นะครับ ทำให้ความหอมในตลบอบอวนไปเลยนะครับ แล้วก็มีความหอมของเนื้อที่มันย่างติดมันด้วยนะครับ มาทานเป็นกับข้าวก็อร่อยนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ หรือว่าจะทานเป็นกับแกล้มกับเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ ก็ยิ่งเข้ากันนะครับ
เมนูนี้
รับรองว่าเพื่อนต้องติดใจแน่นอนนะครับ ถ่ายไปก็น้ำลายไหลไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรามาเริ่มด้วยการหมักเนื้อก่อนนะครับ เราใช้เกลือประมาณครึ่งช้อนชาครับ โรยบนเนื้อนะครับ แล้วเราก็ขยำให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเรานำไปย่างด้วยไฟอ่อนๆนะครับ เราใช้เตาถ่านในการย่างนะครับ มันก็จะได้ความหอมแล้วก็เวลาย่างเตาถ่านเนื้อเนี่ยมันก็จะมีความชุ่มฉ่ำอยู่นะครับ มันจะไม่แห้งนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆย่างไปเรื่อยๆนะครับ กลับไปกลับมานะครับ นี่นะครับ พอด้านหนึ่งเหลืองแล้วนะครับ เราก็กลับอีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะไม่ย่างจนเนื้อเนี่ยสุกจนแห้งเลยนะครับ เราจะย่างแค่พออ่าด้านในเนี่ยเป็นสีชมพูนะครับ มันสังเกตง่ายๆว่าด้านนอกเนี่ยมันจะเหลืองหมดเลยนะครับ แต่ด้านในเวลาเรากดอยู่เนี่ยเนื้อด้านในมันก็ยังจะนิ่มอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ วันนี้เราใช้เนื้อส่วนสันคอนะครับ มันก็จะมีมันแทรกนะครับ เวลาเอาย่างออกมามันก็จะนุ่มนะครับ จากนั้นเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับ วันนี้เราใช้ทั้งหมด สี่ร้อย กรัมนะครับ ที่เราเอามาย่างนะครับ แต่เราจะเอาไปพล่าประมาณ สามร้อย กรัมนะครับ อีก หนึ่งร้อย กรัมเราก็จะเอามาทานเล่นได้เลยนะครับ เนื้อย่างหอมๆนะครับ มีความเค็มนิดๆนะครับ แค่ทาเกลือคลุกกับเกลือเอามาย่างธรรมดาก็อร่อยแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะเอามาพล่าให้มันอร่อยมากขึ้นไปอีกนะครับ พอเราได้เนื้อแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะครับ เนื้อแบบนี้คือสุกแล้วนะครับ แต่ด้านในมันยังจะเป็นสีชมพูอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้กันนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นมะเขือเปราะนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า ลูกนะครับ แล้วก็เกลือประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าประมาณครึ่งลิตรนะครับ เราจะใช้สำหรับแช่มะเขือนะครับ จากนั้นก็จะมีใบมะกรูด ต้นหอมผักชี แล้วก็ใบสะระแหน่ครับ ต่อไปเป็นมะนาวประมาณหนึ่งลูกครับ พริกป่นของเราเผ็ดมากนะครับ ใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ พริกจินดาแดงซอยหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ ตะไคร้หนึ่งช้อนโต๊ะ หอมแดง หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับ เอาซอยให้ละเอียดนะครับ จากนั้นก็เป็นเนื้อย่างที่เราย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ วันนี้เราจะใช้แค่สามร้อยกรัมนะครับ ต่อหนึ่งจานนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเริ่มมาทำมะเขือก่อนนะครับ เรานำเกลือใส่ในน้ำนะครับ เราจะแช่มะเขือเพื่อไม่ให้มะเขือเนี่ยมันดำนะครับ จากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดมะเขือให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาซอยเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับ เวลาเคี้ยวมันก็จะได้กรอบนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็เอาไปแช่น้ำเกลือไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะซอยใบมะกรูดนะครับ เรานำใบมะกรูดฉีกนะครับ แล้วก็มาวางซ้อนกันแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ม้วนเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ซอยเป็นเส้นบางๆแบบนี้นะครับ ต่อไปต้นหอมผักชีครับ ซอยให้เรียบร้อยครับ เราพักเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวไว้ใส่ในพล่าเนี่ยเป็นอย่างสุดท้ายเลยนะครับ เรามาเริ่มพล่านะครับ ใส่น้ำปลา พริกป่นนะครับ พริกจินดาแดงซอย ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็บีบมะนาวครับ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่ daddy ลืมไปนะครับ นั่นก็คือน้ำตาลทรายนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เราจะตัดหวานเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเปรี้ยวกับเค็มโดดเกินไปนะครับ มันจะได้กลมกล่อมขึ้นนะครับ นี่นะครับ บีบมะนาวไปหนึ่งลูกนะครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ชิมรสชาตินะครับ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อที่เราซอยไว้ลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยมะเขือเปราะครับ ถ้าใครเอาไปแช่กับน้ำแข็งนะครับ ยิ่งจะทำให้มันกรอบอร่อยขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับ คลุกเคล้าให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ตัดหวานด้วยสักน้ำตาลสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้ใครจะใส่ผงชูรสนะครับ ผงนัวก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับใส่ใบมะกรูดซอย ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบสะระแหน่เป็นอย่างสุดท้ายนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าอีกสักเล็กน้อยก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ พล่าเนื้อมะเขือเปราะครับ แซ่บๆพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ หรือว่าเป็นกับแกล้มทานกับเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ เมนูนี้เอาใจพ่อบ้านสักนิดนึงนะครับ เราย่างเนื้อนะครับ ย่างไปกินไปนะครับ แล้วส่วนหนึ่งเราก็เอามาพล่านะครับ ได้เป็นกับแกล้มอีกอย่างหนึ่งนะครับ รสชาติจัดจ้านจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ